สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่ม Smart Home ครับ ก็จะมานำเสนอเรื่อง Smart Home ครับ ผมนายวีรพล ชะเอมครับ
ผมนายปราบดามากุญชรครับ
ผมนายศุภกร ท่าข้ามครับ
อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะมีบอร์ดตัวนี้เป็นตัวบอร์ด Arduino เราใช้ สาม ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว Gas Smoke Detect หนึ่งตัวครับ แล้วก็จะมี แอล ดี อาร์ เซนเซอร์วัดแสง แล้วก็จะมี buzzer เพื่อแจ้งเตือนครับ แล้วก็จะมี พี ไอ อาร์ ครับ เป็นตัวตรวจจับการเคลื่อนไหว ก็จะมีตัวนี้เป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี ครับ เป็นตัวสแกน แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น ดี เอช ที ครับ เพื่อตรวจวัดอุณหภูมิ
ครับ อุปกรณ์ ดี เอช ที นะครับ เป็นการตรวจจับอุณหภูมิครับ ถ้าอุณหภูมิร้อนเกินพัดลมจะทำงานครับ ตัวต่อมาตัวนี้เป็น แอล ดี อาร์ นะครับ ถ้ามืดมันจะทำงานให้ไฟติดนะครับ ตัวต่อมา Gas Detector นะครับ จะทำงานร่วมกับ buzzer เนี่ยครับ ถ้ามีแก๊สหรืออะไรเกิน buzzer จะทำงานครับ ตัวต่อมา motion sensor นะครับ
พีไอ อาร์
ถ้าเกิดว่ามีคนหรืออะไรผ่านมา มันจะทำงานร่วมกับ buzzer นะครับ จะเป็นการมีเสียงขึ้นมานะครับ ต่อมาจะเป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับ เป็นการสแกนเพื่อเปิดประตูครับ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นการที่นำค่าความชื้นและอุณหภูมิขึ้นแดชบอร์ดเพื่อโชว์ Python จะรับค่าจาก ดี เอช ที เพื่อส่งไป พี เอช พี เพื่อขึ้น Database และแสดงเป็นแดชบอร์ด
Business innovation.